สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันวันนี้อังคารที่ หก เดือนสิงหาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สอง ของวันแล้วนะครับ Gold Around เราก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันหลังจากเมื่อวานนี้ที่ราคาทิ้งตัวแรงแล้วก็ได้มีการดีดกลับมายืนเหนือ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับ เช้านี้พยายามขึ้นไปยืนแถว สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ แต่ยังทำไม่ได้นะครับ ต้องมาดูว่าสถานการณ์จากนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณสุรศักดิ์นิรมลพิศาลเทรดเดอร์ของทางบริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดกันนะครับ มาดูแนวโน้มทองคำในช่วงนี้ว่าจะมีการฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งหรือยังครับว่ามีโอกาสที่จะลงต่อได้แล้วเราจะวางแผนการลงทุนอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณสุรศักดิ์เลยครับสวัสดีคุณสุรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่ม
เมื่อวานสินทรัพย์ทั่วโลกโดนเทกันระเนระนาดนะครับแต่ทองคำกลับมายืนเหนือ สองพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์ได้สถานการณ์ถือว่าโอเคไหมครับ
ครับ จริงๆสถานการณ์ก็ยังน่ากังวลอยู่นะครับ
อืม
สำหรับทุกสินทรัพย์เลยรวมถึงทองคำด้วยคือต้องบอกตรงว่าสถานการณ์นี้เนี่ยมันมันเคยเกิดขึ้นในอดีต
อือฮึ อืม
บ่อยครั้งเนาะ
อือฮึ
แต่ว่ามันเปิดในช่วงระยะเวลาระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง
อืม
นะครับมันก็จะเกิดช่วงประมาณแบบว่าเวลานโยบายเปลี่ยนเฟสหรือว่ามีอ่าวิกฤตอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นโดยที่อ่าไม่ทันตั้งรับแล้วกันนะครับ
อืม อืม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 
อ่าเราก็จะเห็นกันบ่อยๆเลยแหละแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็คือจะกังวลอยู่แล้วแหละเวลาทองคำลงคือบางคนแบบอ่าก็จะได้ยินมาเศรษฐกิจไม่ดี
อืม
หุ้นลงทองต้องขึ้นใช่ไหม
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยทองจะลงด้วย
อืม
อ่าซึ่งตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนักลงทุนก็ไม่ต้องแปลกใจกันเขาก็เรียกว่าสถานการณ์ที่เหมือนอ่าขาดสภาพคล่องระยะสั้นด้วยรวมถึงมันเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมือนอ่าธุรกิจหรือว่านักลงทุนเองเนี่ยเตรียมตัวหรือเตรียมเงินสดเนี่ยเพื่อจะหาสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งในลงทุนเพื่อให้เกิดประโยชน์แล้วกันนะครับ
ครับ อืม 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 ครับอือฮึอือฮึซึ่งทองคำเองเมื่อวานก็มันร่วงลงไปแตะแถวประมาณสักสองพันอ่าหกสามราวๆนั้นน่ะแล้วแล้วแล้วมันมีแรงดีดกลับได้มันแต่แต่หลายคนก็มองนะว่าทองคำจะฟื้นตัวเร็วกว่าสินทรัพย์อื่นๆตรงตรงตรงนี้เองตรงตรงตรงนี้เองคุณสุรศักดิ์มองมันฟื้นยังหรือว่าแค่
อ่าหก หกศูนย์ไหม อืมอืม ใช่ครับ โดยอืมครับ
rebound กลับมาเฉย
ผมว่ายังแค่ rebound นะคือถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นลงจริงอะผมว่ายังสามารถลงได้มากกว่านี้อีกนะครับ
ๆอืม
อืมแต่ว่าถามว่าตรงเนี้ยมันลงมาเยอะไหมมันลงเยอะนะครับแต่ว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยคือคือผมว่าระยะเวลาในการลงเนี่ยมันมัน
ครับ
time ยังไม่ได้มากพอแต่ว่ามันลงแรงมากเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยผมว่าที่ลงแรงขนาดนี้เนี่ยผมว่ามันเกิดจากการ panic panic เยอะมากตอนนี้คือสถานการณ์ตลาด
อืม
panic เยอะมากคือคือเราก็เห็นว่าหุ้นอย่างอะ Apple อย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็มีกำไรอะอย่าง Warren Buffett เขาก็ไปเทขายหุ้น
อืมอื มอืม
Apple อีกอย่างเงี้ย
ครับ
คือเหมือนโลกตอนนี้คือเหมือนอะจริงๆมันมันมันก็มี performance ดีๆหลายตัวในตลาดหุ้นนะครับ
อืม
แต่ว่ามันก็ยังโดนเทขายเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้มันก็เลยทำให้คนเนี่ยกลัวสถานการณ์ตลาดกลัวไปหมดเลย
อืมอืม
อา
ก็คือเกิดความไม่แน่นอนเกิดความลังเลขึ้นอ่ะถูกไหม
อา ใช่ครับ แต่ผมมองว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ไอ้ตอนที่มัน spike ลงไปแรง ๆ เลยเนี่ย
อืม
ผมว่าอันเนี้ย panic ล้วน ๆ เลย เพราะว่าเราเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น ทองคำ Crypto อะไรก็ตามเนี่ย ผมเห็นมันก็ spike แรงแล้วมันดีด มัน ตอนมันลากนี่มันลากแบบเอาแรงมากเลย
อืม
คือ คือเราเห็นเลยครับคุณหนุ่มว่าตรงนั้นน่ะเป็นจุด Force sell
ครับ อืมใช่อือ
ใช่ไหม ใครใครแบบว่าเป็น
ๆ ๆ
Buy มา Buy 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 Future Buy อะไรมาเนี่ยเขา
ครับ
โดน Force sell ตรงนั้นหมดเลย
อืม แล้วก็ถูก
นะครับ
call margin หมดเลยเนาะ
ใช่ แล้วถูก Call Margin นะครับ
อือฮึ
ตรงนี้เนี่ยอันตราย แล้วก็จริง ๆสถานการณ์ตัวนี้เนี่ยคือ
ครับ
คือผมว่ามัน มัน มันไม่ได้แปลกแล้วกัน ในเรื่องของเวลาตลาดหุ้นมันลงแรงครับ คือเราจะรู้กันเนาะว่ามันจะโดนในเรื่องของ
อืม
Margin Call อยู่แล้ว อันนี้ หนึ่ง
อืม <coughs>
นะครับ แล้วในสถานการณ์ที่ตลาดมันเหวี่ยงมากเนี่ยนะครับ ระดับ Margin เนี่ยบางที่ก็ปรับตัวขึ้น
ครับ
อา พอมันปรับตัวขึ้นเนี่ย มันก็ต้อง Push Money เข้าไปเพื่อเติมค้ำประกัน Margin เยอะขึ้นอย่างงี้ใช่ไหม
อาเติมพอร์ตลงไปอย่างงั้นแหละอืม
อา
ๆ
มันก็เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์หนึ่งที่ อะ สมมุติคนเคยถือ Long มานะครับ
อืม
กลายเป็นว่าเขาอาจจะต้องลด Position หรือเปล่า
ครับ
หรือว่าคนที่ อะ ไม่ได้มีเงินสดเพียงพอเนี่ย เขาอาจจะขายสินทรัพย์อะไรก็ได้ที่เขาสามารถแปลงเป็นสินทรัพย์มาค้ำประกันเนี่ยให้เร็วที่สุดนะครับ
อืม อืม
รวมถึงธุรกิจกิจการหลายธุรกิจแล้วกัน ก็มีการเอา
อืม ๆ
asset ไปค้ำประกัน โดยเฉพาะตัวหุ้นเนาะ
ครับ อือฮึ
นะครับ อืม
<coughs>
อันนี้ก็เลยไม่แปลกเนาะที่มันลงทุกตลาด
ม <coughs> งั้น อินเตอร์โกลด์มองว่าสถานการณ์นี้จะกินเวลาอีกนานไหมครับ
ผมว่าไม่นาน เพราะว่าสถานการณ์พวกนี้เนี่ย
ไม่นานนะ ภายในภายในสัปดาห์นี้ได้ไหม
ผมว่า
<coughs>
ไม่ ผมว่ามันจะเหวี่ยงอยู่ประมาณ สองสาม วีก เนี่ยครับ
อ๋ออืมๆ
คือก่อน ก่อนที่เฟดจะลดดอกเบี้ยตัวนี้เนี่ย ผมว่ามัน มัน มันจะมีช่วงเปลี่ยนถ่ายอยู่ อยู่ประมาณสองสาม
อืม
สัปดาห์นี้ แต่ว่าระดับความแรงเนี่ย โอ้โฮ ต้องหน้างานเลยคุณหนุ่ม คือบอกไม่ได้เลย
อะฮะ
เพราะว่าแต่ละวิกฤต แต่ละช่วงเนี่ยมันไม่เท่ากันเลย อืม คือทองคำมันอาจจะไป สองพันสอง สองพันหนึ่งมันก็เป็นไปได้
อืม เป็นไปได้เลยใช่ไหม
ถามว่ามันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ครับ
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานมันมีข่าวออกมาว่าเฟดจะประชุมฉุกเฉินเรื่องดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนเนาะ
แต่ว่า อืมครับ ผมว่ามีโอกาสครับคุณหนุ่ม เพราะว่าตัวเราเห็น อ Unemployed spike ขึ้นมาแล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อที่กำลังจะออกมาเนี่ย
อืม
มันลดฮวบอีกนะ คือมันเห็นภาพชัดแล้วว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในเรื่องของการบริโภคในสหรัฐเนี่ย
อืม แย่ใช่ไหม
มันมัน มันแย่
อืมอืม
คือด้วยความที่สหรัฐอะครับ มันพึ่งพา จี ดี พี อะ
ครับ
ในการบริโภคมันเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปลาย ๆ อะครับ
อืม อืม
คือถ้าเกิดว่าว่างงานมัน มัน spike แรงเนี่ย คือ คือมันหยุดไม่อยู่เลยนะ เรา เราจะเห็นยุคหลายยุคสมัยน่ะ
ครับ อืม
มัน มันเวลามันพุ่งอะ มัน มันไม่อยู่จริง ๆ อะครับคุณหนุ่ม
ครับ
อืม เขาก็กลัวในเรื่องของธุรกิจหลายธุรกิจที่ไม่ใช่ธุรกิจขนาดเล็กกับกลางด้วยนะ เขากลัวธุรกิจที่ขนาดกลางค่อนใหญ่เนี่ยล้ม
อืม ครับ
อา นะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่งผมว่ามันก็เป็นไปได้นะ มันเป็นไปได้หมดนะครับ
อืม
โดยเฉพาะบริษัทที่มีพวกการกู้ยืมเยอะนะครับ
อืม อืมแต่มันมันเห็นเห็นข่าวเหมือนกันนะบริษัทใหญ่ๆ อ่าที่ประกาศลดคนอะไรเงี้ยนะด้วยเทคโนโลยีเองด้วยอะไรต่างๆนานาเองอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ ครับ
มันก็เลยน่าจะน่าจะส่งผลเพราะที่ผ่านมาเราเวลาเราเห็นตัวเลขการจ้างงานออกมาเนี่ยมันอาจจะดีตัวไม่ดีตัวใช่ไหมอาจจะ Non-Farm ลดแต่ว่าตัวเลขอัตราการว่างงานยังดีอยู่อะไรทำทำนองเนี้ยใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้มันแย่ด้วยกันทั้งคู่เลยใช่ไหม
อืมครับ ครับ
อือฮึอย่างนี้เอง เราจะวางแผนกันยังไงดีอะคุณสุรศักดิ์ ทองคำ
ผมว่า โอเคครับ คือผมขอแบ่งเป็น สอง สองแบบแล้วกันนะครับใน
อืม
ใน ในภาพสั้นเนี่ย คือเราอาจจะต้องหาเป็นแนวรับเพื่อดีด
ครับ
แน่นอนแหละว่า โม โม Momentum มันมีลงจริง แต่มันลงแบบกลัว ลงกลัว ลงกลัวแบบเนี้ย เวลามันดีดมันจะดีดแรง
ครับ
อา ซึ่งตัวเนี้ยย่อแล้วรับ รอดีด
อืมอืม
อันนี้ได้ แต่ว่าถ้าหลุดต้อง คัต นะ เพราะว่า
อืม
ด้วยด้วย ด้วย ด้วยความที่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันไม่ได้ตามพื้นฐานแบ็กกราวนด์ของทองเนาะ
อืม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 อ่า
อา
ไม่ไม่ไม่ตามสิ่งที่ควรจะเป็น
ใช่ ๆ ๆ อาแต่ว่าในภาพยาวเนี่ยไม่น่ากลัวเลยคือภาพ
อืม ไม่น่ากลัวเลยอืม
ภาพยาวเนี่ยบอกตรงว่าในระยะสั้นเนี่ย โอเค ทองคำจะลงเท่าไรเนี่ย ลงไปเลย
อืม
คือต้องแบบดีใจกับ appreciate กับมันเลยครับ เพราะว่า
<laughs> ครับ
คือ คือถ้าเกิดเรา เราย้อนอดีตกลับไปนะ คือสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ทองคำจะเป็น asset แรก ๆ เลยที่จะ outperform มากๆ
อืม ครับ
ตอน ตอนที่มันดีดขึ้นนะครับ
อือฮึอือฮึ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าทองคำเนี่ยยังมีเฟสสุดท้ายในการที่จะขึ้นแรงอยู่
ครับ
อา คือลงไปเท่าไรเนี่ย มันจะกลับมามากกว่าเดิมแน่นอน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยสำหรับคนเล่นยาวเนี่ยผมว่าปลอดภัย ยังปลอดภัยอยู่
อืม
แล้วก็ยังน่าแบบ คือ คือเรา เราไม่รู้เลยว่ามันจะต่ำสุดตรง ตรงไหนอะครับคุณหนุ่ม
เออนั่นแหละไม่ผมเลยผมเลยถามเลยว่าหลายคนอาจจะคิดว่าโอเคพอลงมาแล้วช้อนอ้าวโหยังไม่ใช่จุดต่ำสุดด้วย
คือเราอะอาจจะต้อง
<chuckles> มันยังมี
ใช่
จุดต่ำสุดกว่านั้นอีกอะไรทำนองอย่างเงี้ย
คือคนเล่นยาวตอนนี้เนี่ย คือเราจะเอาพื้นฐานแบ็กกราวนด์ก่อนหน้านี้ไม่ได้แล้ว คือเราต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยตามอารมณ์
อา ครับอืมอืม
ตลาดเลย คืออารมณ์ตลาดถ้ามัน มันเอียงเบ้ไปปุ๊บเนี่ย มันลงได้อย่างเยอะเลยครับ
ครับ
คือจริง ๆ เนี่ยผมมองว่าเราตั้งโซนดีกว่า เราตั้งโซนเก็บว่าสัก
เออ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอเค พอร์ตยาวเราเนี่ย คือตรงเนี้ยเราก็คงออกของมาเยอะแล้วแหละ อาจจะเหลือประมาณ
อะฮะ
สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะครับ อา เอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเรามาตั้งโซนเลย ตั้งแต่สองพันสี่ร้อย
อะฮะ
เนี่ย ลงมาถึง
อืม
สองพันสองร้อย
สองพันสองร้อยเลยเหรอ
ผม ผม อะ คือ คือถ้ามันไม่ได้ไม้
อะไม่ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่ไม่ได้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ท้าย ๆ อะ เรา ใช่ เราไม่เป็นไร แต่ถึง ถึเราอะได้ต้นทุนเฉลี่ยที่มันโอเคแล้ว
อ่าต้องเผื่อไว้ โอเคส
แต่ถ้าเกิดว่าเรารับสูงเนี่ย แล้วเราไปอยู่ดอยสักเดือนหนึ่งเนี่ย สอง เดือนเนี่ย
<laughs> ครับ
เราจะหนาวนะตอนนั้นน่ะผมว่านะ
ครับครับครับรับแรกเท่าไหร่เดียวรับแรกเท่าไหร่ดี
อืม ผมว่า สองพันสี่ร้อย เนี่ยครับนับ
สองพันสี่เนาะโอเค
รับแรกตรงเนี้ยคือรับแรกเลย อาจจะแบ่งสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปรับ
อืม
ก็ได้นะครับ แล้วก็แบ่งไปอาจสักทุก ๆ ยี่สิบ เหรียญ อย่างเงี้ยนะครับก็แบ่งลงไปจนถึง
อืม
สองพันสองร้อย ก็ได้ครับ
ก็คือซอยไปทุกยี่สิบเหรียญทีละครั้งละสิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์รับไปเรื่อยๆใช่ไหม
ก็แบ่งสัดส่วนเอา ใช่ๆๆ ใช่ ถ้าเกิดอยากเก็บ
อ่า
cash flow เราก็อาจจะตั้งเป็น Grid Zone ก็ได้ครับ Grid Zone ก็คือการซื้อขายใน
ครับ
ในช่องโซนที่เราว่างไว้
อืมก็คือ
เช่นลงมา ยี่สิบ ขึ้นมายี่สิบ
ครับ
เราก็ขาย
ขายก่อนแล้วก็รอใหม่อือฮึ
อาใช่แล้วก็รอใหม่ อย่างเงี้ย เออ เราก็เก็บ cash flow ได้ครับ
อืม
อืม
ก็คือ <tsk> บางครั้งบางคราวก็อาจจะไม่ต้องกังวลว่าแบบต้องเก็บยาวๆถูกไหมค่อยไป follow buy เอาก็ได้ถูกไหมถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดมันไปยืนเหนือสองพันสี่ได้แข็งแรงแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ๆ ใช่ คือผมว่าตอนที่มันจะกลับมาอะครับ
<clears throat>
มันจะมีกระแสใหญ่กลับมาเลย คือเวลา asset มันขึ้นเนี่ย มันจะพุ่งติดกันแบบ
อืม
หลายวันเลยครับ คือแบบ แป๊บเดียวอะ คือสมมุติว่ามันลงสักเดือนหนึ่งนะ
อืม
มันอาจจะขึ้นแบบอาทิตย์เดียว มันอาจจะกลับไปที่เดิมแล้วอย่างเงี้ย
อาทิตย์เดียวอืมอืม
อืม ครับ คือผม
อ่ะ
อืม
งั้นงั้นผมถามนี้ดีกว่าเป้าขึ้นรอบนี้เท่าไหร่
ผมว่านะ ถ้าเกิดตอนนี้เท่าที่ผมดูนะ ความเร่งความเร็วเนี่ย ผมว่าเหนือ สองพันห้า ผมว่าน่าจะได้เห็น
มันจะได้เห็นเนาะ
อืม ผมว่าได้เห็น
ไปไกลไหมอ่ะสองพันห้าเยอะไหมครับ
ผมว่า คือตอนนี้ผมมองเป้านะ
อืม
ว่าหลังจากเนี้ยครับมันจะเกิด คือตอนเนี้ยมันเป็น Panic มัน down แน่นอน
อืม
แต่ว่าหลังจากเนี้ยมันจะเกิด
อืม
FOMO
อ่าฮะ
คือมันจะไม่ได้ FOMO แค่ทองด้วยนะ มัน FOMO ทุกสินทรัพย์เลย
อ่าเข้าใจโฟร์อ่าทุกสินทรัพย์เลย
ใช่ แต่ว่าทองคำแน่นอนได้รับอานิสงส์ เพราะมัน มันจะเป็นสินทรัพย์แรก ๆ ที่มันจะดีดขึ้นเนาะ
อืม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 
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย FOMO ตรงนี้เนี่ยมันจะมาพร้อมกับเฟดประกาศดอกเบี้ยฉุกเฉินบ้างเฟดประกาศดอกเบี้ยลดแบบแรงบ้าง
อ่า
คือคือถ้าเรา
ก็คือตารางขาวนอกตารางว่างั้นเถอะ
อืมครับ ใช่ คือตอนนี้เนี่ยคุณหนุ่ม คือสิ่งที่เซอร์ไพรส์ตลาดมากที่สุดเนี่ย คือ Fed Watch นะ
อ่า
คือ Fed Watch เราเห็นเลยว่ารอบกันยาลด สอง สเต็ป
อ่าฮะ
รอบพฤศจิลบอีก สอง สเต็ป
อ่าฮะ
แล้วก็ธันวาจะลดอีกกี่สเต็ปนะ หนึ่งถึงสอง ไหม ใช่ไหม เท่าที่ผมดูนะ
โอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ล่าสุดเลยเหรอ
ล่าสุดเนี่ยครับ
ผมเห็นล่าตอนที่ผมเช็คอะล่าสุดกันยามีโอกาสลด
คือ
ศูนย์จุดห้า ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ประมาณไม่ประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะที่มีแนวโน้ม
ใช่ก็สองสเต็ป ก็สองสเต็ป ล่าสุด อืม คือที่ผมดูเมื่อวานเนี่ยล่าสุด แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้ศูนย์จุดห้าเหรอ
แต่แต่ แต่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เท่าไรนะ ผมไม่ได้เข้าไปดูตอนเช้า
อ่าฮะ
แต่ว่าเมื่อวาน
แล้วกันยาเอ้ยแล้วตุลาเท่าไหร่ครับตุลา
ตุลาประมาณ หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้เหรอ
แล้วก็ธันวาเนี่ย เอ๊ย ไม่ อืม ไม่ใช่ตุลานะ
พฤศจิพฤศจิพฤศจิกา
พฤศจิพฤศจิ พฤศจิ อา แล้วก็มีธันวาอีกรอบหนึ่ง คือเราเห็นเลยว่าตอนแรกอะ
โอ้
ปีนี้ สาม สเต็ป เรายังคิดว่า เฮ้ย เฟดมันจะลดสาม
เป็นไปได้เหรอ
สเต็ปเปล่าวะ ใช่ไหม
อื
แต่ตอนนี้เนี่ยตลาดไม่ได้คาด
ม
สาม แล้วไงคุณหนุ่ม คือมัน
อ่า
คาดโอเวอร์ไปไกลมาก แล้วถ้าเกิดว่าเฟดเนี่ย
คือสามสามเหมือนเดิมแต่อัตราการลดมากกว่าเดิมถูกไหม
ลดสาม ครั้งเหมือนเดิม ใช่ แต่อัตราการลดมากกว่าเดิมต่อครั้งใช่
อืมอืม
แล้วตอนแรกอะมัน มันลดแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ ใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยอาจจะลดประมาณ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะครับ
ครับ
อืม คือก็ ก็ โอ้โฮ ก็เอาเรื่องนะครับ
แต่แต่แต่มันก็ดาบสองคมเหมือนกันนะคุณสุรศักดิ์นะคือถ้าเกิดว่าโอเคถ้าตลาดคาดการณ์อย่างนี้นะคือสมมติว่าโอเคอ่ากันยาลดจริงแต่ลดไม่ถึงลดแค่ศูนย์จุดห้าไอ้ศูนย์จุดสองห้าเนี่ยมันอาจจะโดนเทก็ได้นะเพราะว่าแบบว่าเอ้ยตลาดคาดการณ์มาแบบศูนย์จุดห้าแล้วอะไรทำนองเนี้ยถูกไหม
ก็โดนเทครับ โดนเท แต่แต่ผมว่าเฟดต้องตัดสินใจดี
เออเออ
ๆ รอบนี้ เพราะว่าคือ คือตอนนี้เนี่ยตลาดมันคาดแล้ว
อ่า
ถ้าเฟดเนี่ยทำผิดคาดตอนนี้เนี่ยจะมีปัญหา
มีปัญหาอืมอืมอืม
ใช่ เพราะว่าคือด้วยความที่ คือ คือตอนเนี้ยครับ
ครับ
คือเฟด movement ได้ไม่เยอะแล้ว คือเฟดเฟดต้องคิดให้ดี
ครับ
เพราะว่าถ้าเขาผิดคาดปุ๊บเนี่ย แล้วตลาดมัน panic down ลงเนี่ย
ครับ
คือโดยเฉพาะตลาดหุ้นนะครับ ถ้าโดน
อืม
โดนลงมากกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไรเนี่ย
อืม
ปัญหาเลย ปัญหา หลักแบบ
อืม
คือแบบเป็น เขาเรียกว่าวิกฤตการเงินเลยอะ
อาๆๆ
นะครับคือเฟดเนี่ยผมว่าเขาไม่มอง เขาไม่มองจุดนั้นแล้ว คือเขาไม่มองว่าให้เกิดวิกฤตทางการเงินแล้ว
ครับ
ผมว่าเขาต้องลากความเชื่อมั่นในตลาดกลับมาให้ได้ระดับหนึ่งให้เร็วที่สุด
อืม อืม
ไม่งั้นเนี่ยมีปัญหา
ครับ
อืม
อือฮึ จริงๆแล้วคุณศักดิ์ผมก่อนหน้าเนี้ยผมพยายามคิดมันหาเหตุผลเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทองคำมันขึ้นมาแรงขนาดนี้จะมีปัจจัยอะไรพวกนี้ทำให้มันดึงราคาลงมาได้นะโอ้พอเจอเมื่อวานนี้แบบโอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ
อืมครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะอารมณ์ตลาดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนือกว่าที่เราคิดทั้งหมดเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เออ
ตัวเลขมีเท่าไรจบหมดครับ
เหนือกว่าทฤษฎีเลยนะอารมณ์ตลาดเนี่ยผมว่า
ใช่ ใช่ครับ
เออมันจะขึ้นไปสองพันสี่สองพันสองพันสี่แปดสิบสองพันห้าผมว่าถ้าเกิดมันจะลากลงอย่างที่คุณศักดิ์บอกสองพันสามถ้าเกิดผมถ้าเกิดเป็นอารมณ์อย่างนี้นะสองพันสองผมว่ามันก็ไม่แปลกนะถ้ามันจะลากลงไปได้ถูกปะ
โอ้ ผมว่าไม่แปลก คือ คือตอนที่มัน มัน มันลงทุกวันอะครับ คือเรา คือคือตอนแรกเราก็คิดนะว่าแบบว่าสมมุติมันลงมาแรก
อืม
ๆ อะ โอเค ช้อนซื้อ ภาพรวมดี
อืมอืมอืม
มันลงอีกอะ มันลงอีก
อืมอืม
ตอนนี้ใจเราเสียแล้ว เฮ้ย
ครับ
ภาพรวมมันดีเปล่าวะ
อืม
<chuckles> อย่างเงี้ย
มันมันมักมันมักจะเป็นอย่างนี้นะถ้าคนทั่วโลกมองกันว่าขึ้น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 แล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์อ่ะที่ทำให้แบบโอ้กระชากแรงๆลงมาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
รู้สึกผมถามอีกประเด็นหนึ่งสิทำไมเรื่องของอิหร่านทำไมอยู่ดีมันเงียบไปอะตรงนี้มีมุมมองไงบ้างอะ
อืม คือจริง ๆ ผมก็มีตาม ๆ ข่าวบ้างเล็ก ๆ น้อย ๆนะแต่ว่าคือสถานการณ์ตรงนั้นมันก็ยังรุนแรงอยู่นะ
อืมอืมอืม
เท่าที่ เท่า เท่าที่เราดู
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ระลอกใหญ่ว่างั้นเถอะ
คือ ใช่ แต่คือจริง ๆ ผมว่าเหมือน ผมว่าเหมือนสงครามยูเครน-รัสเซียมากกว่า คือคนน่ะเลิกติดตาม
อ๋อ
เพราะว่าเบื่อ
<laughs> ครับครับครับ
ผมว่าเหมือนเบื่อมากกว่า แต่จริง ๆ ถามว่า
เออ
ยูเครน-รัสเซียทุกวันนี้เขาก็ยังบุกกันนะ
ก็ยังบุกกันอยู่ก็ยังสู้รบกันอยู่
ใช่ มันก็ยังสู้รบกันอยู่ ถามว่าระดับความรุนแรงมันมากขึ้นไหม มันก็
อืมอืม
มันก็ไม่ได้มากขึ้น แต่มันก็ไม่ได้น้อยกว่าเดิมเยอะอะ มันก็ยังบุกกันอยู่ทุกวันเนี้ย
อืม อืมอืม
นะครับคือก็ฝั่งอิสราเอล อิหร่าน แล้วก็ฝั่งปาเลสไตน์ ใช่ไหม เขาก็ยัง
อืม
เขาก็ยัง
ก็ยังก็ยังมีปะทะกันอยู่ไง
วุ่น โดยเฉพาะฮามาสเนี่ยผมเห็นมันก็จิ้ม ๆ แหย่ ๆ ตลอดนะ ผม ผม ผมเห็นมัน
อืมอืม
สงครามตรงนั้นคือ คือยังคุกฝุ่นอยู่แล้วกันคือ
ครับ
คือมันยังแรงอยู่ แต่ว่าคนแค่เบื่อที่จะ
<chuckles> ที่จะโฟกัสมันใช่ไหมเออ
เสพข่าว ใช่แต่ถามว่ามันแรงไหม มันยังแรงอยู่ครับ มัน แล้วมัน
ๆอ่าฮะอ่า
มันก็ยังมีปัญหากับเศรษฐกิจโลกอยู่เหมือนเดิม
อ่า อ่าฮะ
อืม
ก็ยังก็ยังต้องโฟกัสอยู่เหมือนกันนะถูกไหมประเด็นเนี้ย
ก็ยังต้องโฟกัส ยังต้องโฟกัสครับ เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ผมว่ามัน มัน มันตัด ซัปพลายเชน บางส่วนนะ ผมว่าเรื่อง
อ่า
เรื่องแบบเนี้ยนะครับ
อ่าฮะแต่ตอนนี้ให้น้ำหนักอะไรมากกว่ากันระหว่างตัวตัวสถานการณ์โดนเทเมื่อวานนี้กับไอ้เรื่องของสงครามอิหร่านกับอิสราเอลให้น้ำหนักอะไรมากกว่ากันนะครับตอนนี้
ผมว่ามันต้องกลับไปดูที่ตะลงตลาดก่อนครับตอนเนี้ย คือตรงนู้นเนี่ยผมว่าเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไรแล้ว
อารมณ์ตลาดใช่ไหม
คืออาจจะมีเบี่ยงเบนสัก
อ่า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 
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยผมว่าคือคนเนี่ยกำลังนั่งคิดแล้วว่า เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยตลาดจะเป็นยังไง <chuckles>
โอเคคือคือเมื่อวานเมื่อวานที่ลงไปหกสามนี่คือไม่ใช่จุดต่ำสุดถูกไหมในมุมมองของคุณสุรศักดิ์
แล้วเราควรซื้ออะไรดี อืม ผม ผมไม่ ผมเอาจริง ๆ คือผมอะก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
คือ คือผมตอนนี้ต้องดูเลยว่าอารมณ์ตลาดของฝั่งตลาดหุ้นน่ะเป็นยังไง คือตอนนี้ตลาดหุ้น
อ่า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 
lead แล้ว คือถ้าตลาดหุ้นเนี่ยยังลงต่อ
อ่า
มีปัญหา เพราะว่าเราก็เห็นมัน
ครับ
คือมันไม่ได้หุ้นอเมริกาอย่างเดียวนะ ดูญี่ปุ่นอะญี่ปุ่น
หุ้นทั่วโลกหมดเลยอืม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 
ญี่ปุ่นเละเลยนะ คือ คือต้องเข้าใจว่าญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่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 
คือ คือก่อนหน้านี้ดอก ดอกเบี้ยมันต่ำมาก
ใช่ครับใช่ครับ
เขาก็กู้ญี่ปุ่น ใช่ไหม ไปฝากอเมริกา
อืม
เขาก็ได้ดอกเบี้ยละกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แบบ สองสามเปอร์เซ็นต์ ละ
อืมอืม
ในส่วนต่าง ใช่ไหมครับ แต่ว่าคือ คือตอนที่นโยบายมันเปลี่ยนฝั่งอะคุณหนุ่ม คือดอกเบี้ยญี่ปุ่นมีโอกาสแนวโน้ม
อืม
step up ด้วย
อ่าใช่
สัก หนึ่งสเต็ป อย่างงี้ใช่ไหม ถึงสอง
ใช่
สเต็ป อะ แต่ว่าอเมริกาลดเนี่ย มันกลายเป็นว่า
อ่า
yield gap มัน มันหดตัวลง
อ่าเข้าใจครับ
คนที่ฝากเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะ loss
อืมอืม
อะ มันก็เลยมีการโยกเงินกลับครั้งใหญ่เลยนะครับการกลับครั้งใหญ่มันก็ต้องขาย
อืมอืม
Treasury ใช่ไหม
อืมอืมอืม
แล้วก็แปลงเงินนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ย อันเนี้ยคือ
อืมอืม
คือ Big Impact ในสถานการณ์ตอนนี้เลย
อืมตอนนี้เลยใช่ไหมอืมอืม
ใช่ ใน ในฝั่งญี่ปุ่นนะ
ครับ
อือ ทั่วโลกเลยดีกว่า
โอเค
ต้องบอกว่าทั่วโลกเลย
<chuckles> ครับ
นะครับ มันก็เลยเห็นกระแสเงินไหลกลับอะเยอะนะครับ
โอเค อืมอืมอืม
อืม
โอเคงี้อย่างกลยุทธ์ก็ก็คืออ่าสองพันสี่เป็นรับแรกเนาะแล้วก็ทยอยลงไปเรื่อยๆอ่ายี่สิบดอลลาร์ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต
ใช่ๆๆ ครับ
ตามนี้เนาะ
อา อันนี้ อันนี้คน คนเล่นยาวเป็นแบบนี้ดีกว่าครับ
คนเล่นยาวนะโอเค
แต่คนเล่นสั้นก็คือรอแนวรับสัก สองพันสามร้อยแปดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อย เนี่ย
ครับ
ก็อาจจะรับถัวไปอย่างละไม้ก็ได้ครับ แล้วก็ไป cut loss ตรง Low เดิมนะครับ
สองหกห้า
สองพัน อ่า ประมาณนั้นแหละครับ ถ้าเกิด
สองสองสามหกห้าเนาะ
ใช่ ถ้า ถ้ามันลงจริงผมว่ามัน มันมันจะแรงรอบนี้นะครับ
อืมอืมอืม โอเค
ก็ ก็ cut ไป
ทองไทยอะครับ
แล้วก็ take อ่า ทองไทย ผม ไม่แน่ใจตอนนี้ตัว ตัวเลขเท่าไรอะคุณหนุ่ม แต่ว่า
สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นจะประมาณ
ตอนนี้ สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ
ใช่
เออ ก็ผม ผมว่าถ้าเกิดว่า take profit นะ ผมว่าเอาตอนเนี้ย ม ไม่ต้องไปเยอะ สัก สามสี่สิบ เหรียญก็พอ สัก สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็ประมาณอยู่ประมาณ สี่หมื่นหน่อย
อ๋อไม่ตอนตอนนี้
ๆ สี่หมื่นหนึ่งพัน
ตอนตอนนี้สี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบตัวทีครับสี่หมื่นสี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ ครับ ก็ประมาณ
อืม
ก็ ก็บวกไปประมาณ
บวกสามร้อย
สามร้อย บาทใช่
ครับ
ก็ประมาณ
อืม
สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นแหละ
แล้วก็รับอะครับ
นะครับ รับก็ลงมา สองร้อย ครับ
อ๋อรอบโอเค
รับรับรับตรงเนี้ยเดี๋ยวลง
รับแรกนะ
รับแรกอะคือลงมาสัก ห้าสิบ บาท ตรงเนี้ยก็รับได้นะครับ
อ่ารับได้นะ
แต่ว่าถ้ารับที่ สอง เนี่ย คือลงมาสัก
สี่หมื่นสองร้อย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท ใช่ครับ
โอเคได้ครับงั้นเราดูแล้วกันนะว่า ตลาดเลือดจะหยุดเลือดจะหยุดไหลหรือยังนะ <chuckles> ถ้าเกิดว่ายังไหลต่อเนื่องเนี่ยก็คือทองคำก็ยังมีโอกาสลงต่ออีกรอบหนึ่งเนาะ
ใช่ๆๆ ครับ แต่ว่าผมว่าโชคดีแล้วครับ
โอเค
อันนี้ก็ฝากไว้ด้วย ผมว่าโชคดีแล้วที่ยังมีเลือดไหลบ้างเล็ก
<chuckles> อ่าฮะ
ๆ น้อย ๆ ให้เราได้เก็บของใหม่
<chuckles> อ่าโอเค
ไม่ เพราะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราคุยกันแล้วเห็นว่าคนเริ่มไม่มีของกันแล้วครับ
สำคัญเลยสำคัญเลยไม่ใช่แบบผมว่าไม่ใช่ไป follow buy กันรอบรอบที่ผ่านมาแล้วกันนะผมกลัวเนี่ยไปติด follow buy กัน ผมที่ขึ้นไปสี่หมื่นเจ็ดร้อยสี่หมื่นแปดร้อยเนี่ยคิดว่าจะไปต่ออะไรทำนองเนี้ย
ใช่ๆ ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าต่อจะ action ยังไงต่อนะครับ
อืม ครับ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณสุรศักดิ์ นิรมลพิศาลเทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่คุณสุรศักดิ์บอกครับยังคงต้องจับตาสถานการณ์เรื่องของสินทรัพย์ต่างๆอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะตัวของตลาดหุ้นทั่วโลกเลยนะครับว่ายังจะมีการถูกเทขายลงอีกต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าเกิดยังคงเป็นลักษณะเช่นนั้นอยู่ทองคำก็ยังมีโอกาสที่จะร่วงลงต่อได้นะครับเพราะว่านักลงทุนยังอาจจะต้องขายสินทรัพย์อื่นๆเพื่อไปชดเชยสินทรัพย์ที่ขาดทุนนะครับซึ่งทองคำก็เป็นหนึ่งในสินทรัพย์ดังกล่าวนะครับที่จะถูกเลือกมาใช้ในการขายเพื่อดึงเงินสดกลับเข้ามานะครับแต่คุณสุรศักดิ์ก็ยังมองแล้วครับว่าสถานการณ์แบบนี้นักลงทุนระยะยาวถือว่าเป็นสวรรค์เลยนะครับแบ่งพอร์ตในการเก็บสะสมให้ดีเลยนะครับเพราะว่าระยะยาวมองว่าการดีดตัวกลับหากหลังจากที่สถานการณ์ได้คลี่คลายลงนะโอกาสทองคำถึง สองพันห้าร้อย เป็นไปได้ไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าราคาทองคำมักต้องดีดตัวแรงกว่าสินทรัพย์อื่นๆเสมออยู่ครับส่วนทองคำไทยก็เอาง่ายๆแล้วครับราคาเปิดณขณะนี้ take profit ข้างหน้าก็คือประมาณสักสามร้อยบาทนะครับส่วนราคารับก็ประมาณ สี่หมื่นสี่ร้อย นะครับเป็นจุดแรกอีกจุดหนึ่งก็คือ สี่หมื่นสองร้อย บาทนะครับอันนี้คือข้อมูลที่โกลาหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับยังไงก็อย่างที่บอกไว้นะครับในช่วงปลายสัปดาห์นี้ขออนุญาตจะไม่มีคลิปของโกลานะครับจะเจอกันทีหนึ่งในช่วงต้นสัปดาห์หน้าเลยขออนุญาตไปทำธุระหนึ่งนะครับถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่โกลานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ